แรมสามิทัศน์ดีมากเลยนะฮะบรรยากาศเดี๋ยวผมจะเดินไปตามริมชายหาดนะฮะเนี่ยฮะชอบมากเลยฮะเนี่ยเสียงคลื่นนะฮะเสียงคลื่นชอบมาก นะฮะ โหลมพัดเย็นสบายนะฮะเนี่ย อู้ เยอะแยะเลยฮะเรือ พวกมีร้านอาหารด้วย เนี่ยชอบบรรยากาศมากเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย นะฮะ ทรายขาวจั๊วเลยครับท่านผู้ชม นี่ตรงเรือจอดเพียบเลย ตรงนี้เรือเยอะเนี่ย เฮ้ยเหมือนฝนจะลงนะเห็นไหมเออ รถไฟฟ้า and restaurant ที่มีฝรั่งฝรั่งเยอะครับ เรือบี้เหมือนฝนจะตกนะครับ